ไป พาไปติดตามผลนะครับทุเรียน หลังจากเลิกใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ1รอบใบแล้วนะครับ1เดือน ทุเรียนต้นนี้นะครับรูปนี้เนี่ย ถ่ายเมื่อประมาณวันที่9เดือนที่แล้วนะครับวันนี้วันที่1ก็ยังไม่ถึง1เดือนดีนะครับ20กว่าวัน ประมาณ22วันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับท้ายคลิปนี้นะครับจะมียอดทุเรียนยอดนี้เลยมาถ่ายยอดเดินให้ดูนะครับตอนนี้ แตกยอดแล้วครับ แตกยอดแล้ว นี่นะครับทุเรียน ใบที่ยังเห็นยังไม่ค่อยเขียวนะครับเป็นใบ ระยะเพสลาดนะครับ จากที่เห็นน่ะเพิ่งจะขึ้นจากใบกลางใบอ่อนมานะครับเพิ่งจะเข้าระยะใบเพสลาดครับยังไม่เขียวดีนะครับแต่ใบหนานะครับใบหนา ไม่ถึงกับใหญ่หรือยาวมากนะครับก็พอไปได้อยู่ครับ อันนี้งดปุ๋ยเคมีนะครับมัน1รอบใบแล้วครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยแล้วก็ ไอเนี่ยครับ เครื่องหมายการค้า ของณัฐชาฟาร์มนะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ใบปูหาใบดีๆยากมากเลย ความขี้เกียจนะครับของเจ้าของสวน ไม่ชอบฉีดยานะครับก็เลยฉีดแค่รอบละครั้งนะครับยอดมาแล้วนะครับ ยอดมาแล้วครับยอดมาแล้ว ผมว่าบางที ทุเรียนจะชอบปุ๋ยอินทรีย์จริงๆหรือเปล่านะ อาจจะเป็นไส้เดือนด้วยนะครับไส้เดือนเยอะมากครับที่โคนต้น ไส้เดือนนี้ฟูๆเลยครับมีแต่ตัวอ้วนๆ แต่ว่า ก็หาไส้เดือนแดงยากอยู่นะมันเป็นตัวดำๆที่มันอยู่ลึกๆอะครับ มาแล้วครับยอดมาแล้วครับ ยอดมาแล้ว ใบก็ไม่ถึงกับ ใหญ่ยาวอะไรมากมายนะครับอันนี้ยังระยะเพสลาดอยู่นะครับแต่ว่ายอดใหม่มาแล้วครับ จากที่เพิ่งกลางนะครับยังไม่ถึงเดือนยอดใหม่มาแล้วเอามาให้ดูนะครับว่าที่ผมว่าไอ้ทุเรียนผมเนี่ยมันแตกยอดต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แตกยอดยาวนานเนี่ย มันจริงไหม ผมก็ไม่รู้ว่าหมดหน้าฝนแล้วมันจะยังจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็มีเพื่อนๆทักมาว่าหน้าฝนมันก็แตกยอดดีเป็นธรรมชาติก็น่าจะมีส่วนละครับ แต่ผมจะลองดูอีก หนึ่งรอบใบผมจะทำให้ดูนะครับว่า อุ้ยแมงปอแดง แมงปอแดง แมงปอมันสีแดงเหรอ ผมเคยเห็นแต่แมงปอเขียวครับ โอเคครับนี่นะครับต่างเอามาให้ชมเฉยๆนะครับใบเนี่ยเครื่องหมายการค้าณัฐชาฟาร์มนะครับ ใบจะปูๆหน่อยนะครับแต่ว่าใบหนาอยู่นะครับ รอบนี้ได้ใบหนาอยู่ ก็ใบ ขนาดพอสมควรนะครับ ต่างเอามาให้ดูนะครับว่าบางท่านก็ไม่เชื่อนะครับตอนที่ผมทำคลิปบอกว่า ทุเรียนที่สวนผมเนี่ยมันแตกยอดตลอดเวลานะครับ ทั้งต่อเนื่องและยาวนานนะครับ อันนี้งดปุ๋ยเคมีแล้วนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแล้ว ตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่แตกยอดเลยครับหนึ่งรอบใบนี้รอบนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยครับ ปุ๋ย NC ล้วนครับ ผมว่าพอไปได้อยู่นะ พอไปได้อยู่ ไอ้เรื่องหญ้านี่ผมก็จนปัญญาจริงๆนะมันก็รกนะผมก็ตัดได้แค่อยู่ในโคนนะหน้าฝนอย่างนี้ครับ ตัด3 วัน 5 วันก็มาเหมือนเดิมแต่ว่าผมว่ามันดีครับ ทุเรียนที่มีหญ้าอยู่โคนต้นไม่ค่อยมีปัญหา เรื่องรากเลยครับ ดูบอลนะครับ ดูใบบอลนะครับบอลเป็นเชื้อราเห็นไหมครับแม้ใบบอลจะเป็นเชื้อรานะครับ แต่ไม่มาติดทุเรียนเลยครับ มีใบลวก แล้วก็เป็นเชื้อราก็ไม่ขึ้นมาติดทุเรียนนะครับไตรโคเดอร์มาก็ใช้ป้องกัน ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่ใจร้อนนะครับไตรโคเดอร์มาใช้ป้องกันนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้ในการรักษานี่ก็กินเวลายาวนานหน่อยละครับ ใช้ป้องกันไว้เป็นการดีครับ ดีที่สุดนะครับดีที่สุดคือการป้องกันนะครับ อย่าให้ขาดสวนครับ ไปได้อยู่นะผมว่า เขายังเพสลาดอยู่นะเขาก็เลยยังไม่เขียวใบโคนเขียวเข้มเลยนะครับ ใบโคนนี่เขียวเข้มเลย นี่ก็ยังมียอดมาแล้วนะ เพิ่งจะขึ้นใบกลางนะครับเนี่ยเพิ่งจะขึ้นใบกลางเพิ่งจะเข้าระยะใบเพสลาดได้แป๊บเดียวนะครับ ผมว่าพอไปได้อยู่นะผมว่า ทำไมผมถึงไม่อยากใช้สารเคมีนะครับทำไมถึงไม่อยากใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ มันเป็นการทดลองครับส่วนนี้ส่วน70ต้นตรงนี้นะครับ ของผมใช้ในการทดลองทุกอย่างที่ผมอยากรู้แหละครับ ผมว่าทุเรียนเล็กนี้ก็ ปุ๋ยก็มีส่วนน้อยมากนะครับที่ทำให้เขาสวยผมว่าเป็นระบบรากที่แข็งแรงนะครับต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดโรคนะครับ ปลอดโรคและไม่น็อกปุ๋ยนะครับ <laughs> ย้ำลงไปอีกทีหนึ่งไม่น็อกปุ๋ย เห็นทุเรียนเพื่อนๆน็อกปุ๋ยกันเยอะมากครับ ระวังนะครับทั้งปุ๋ยทางใบและปุ๋ยทางดินนะครับ อันนี้ต่างเป็นการทดลองนะครับทดลองเรื่อง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการปุ๋ยตัวไหนมากกว่ากันมากกว่านะครับ ก็คือถ้าเกิดผมใส่ปุ๋ยเคมี NPK ไปนะครับ จริงๆแล้วทุเรียนนี่เขาชอบ NPK เยอะจริงหรือเปล่านะครับถ้าเขาไม่ชอบ NPK เยอะจริงๆนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าทุเรียนชอบธาตุรองเสริมเยอะกว่านะครับ แล้วธาตุรองเสริมนี่ก็มีราคาแพงมากจาก ปุ๋ยหลักนะครับ ก็จำเป็นต้องฉีดแล้วครับฉีดฮอร์โมนฉีดต่างๆบอกก่อนนะครับสวนผมนี่เรื่องฉีดฮอร์โมนปุ๋ยอาหารเสริมธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารหลักไอ้ธาตุอาหารรองอาหารเสริม แล้วก็อาหารเสริมทุเรียนใดๆนี้ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ตั้งแต่ปลูกเลยล่ะครับ ตอนนี้เลิกใช้ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ด้วยความที่อยากรู้นะครับว่าทุเรียนนี่มันต่างจากพืชอื่นจริงหรือเปล่าที่เขาว่ามันชอบ ธาตุรองเสริมมากกว่านะครับมากกว่าธาตุหลักนะครับแต่ไนโตรเจนขาดไม่ได้นะครับอย่ามาลองนะครับอย่ามาทำตามนะครับ ไนโตรเจนสำคัญมากสำหรับทุเรียนช่วงกำลังจะโตนะครับ N ตัวหน้านั่นแหละครับใส่เข้าไปครับ9 3 3 12นี่ครับยอดเดิม ยอดเดียวกันนะครับกับตอนที่ต้นคลิปนะครับเมื่อถ่ายวันที่9นะครับอันนี้วันที่1นะครับยอดมาแล้วนะครับ ปีมายาวเลยครับ ยอดเดียวกันครับ นั่นแหละครับปีมายาวเลยครับ ใบยังไม่เขียวเลยนะครับ ใบยังไม่เขียวดีเลยยังอยู่ในละเพสลาดอยู่เลยครับ เอามาให้ชมผลงานกันนะครับ ก็มีเพื่อนหลายคนอยากรู้นะครับว่ามันตายหรือยังไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ก็เอามาให้ชมกันครับ ผมว่าไปได้อยู่ไปได้อยู่ครับ ไปได้อยู่เป็นการทดลองนะครับอยากรู้ครับแค่ความอยากรู้ของผมว่า ทุเรียนเนี่ยมันงามเพราะ ธาตุหลักหรือว่าธาตุ รองเสริมกันแน่นะครับมีหลายคนก็บอกว่าทุเรียนมัน จะเขียวเข้มใบยาวใหญ่ได้ มันชอบธาตุรองเสริมนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับขอบคุณที่จะเป็นเพื่อนกันนะครับมีโทรศัพท์เข้าพอดีผมรับโทรศัพท์นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ